สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ แม่ลูกสี่ถูกไฟดูดตายคาที่นะครับ ลูกหกขวบถูกดูดอีกคน สลดคนเล็กขวบเศษร้องระงมหิวนมแม่นะครับ เมื่อเวลา ศูนย์หกสามศูนย์ น นะวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ ร้อยตำรวจเอกชวพลจอมศรีลานะครับร้อยเวร สถานีตำรวจเมืองปราจีนได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบำเพ็ญธรรมสถานนะครับ จุดตำบลโนนห้อมว่ามีผู้เสียชีวิตจาก ถูกไฟฟ้าดูดที่บ้านเลขที่ หกสิบสอง หมู่ สิบ ตำบลโนนห้อมนะครับอำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีจึงได้ประสานแพทย์จากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะครับเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พบเป็นร้านค้าโครงเหล็กทำเป็นเพิง ขายเสื้อผ้ามือสองครับพบผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนางเพ็ญศิริ วิจิตรกุลอายุ สามสิบเก้า ปีนะครับ อยู่บ้านเลขที่ดังกล่าวนอนเสียชีวิตในสภาพคว่ำคว่ำหน้าครับสวมเสื้อยืดสีฟ้ากางเกงลายขาสั้นนะครับ อยู่บริเวณประตูทางออกด้านหลังครับซึ่งเป็นประตูลูกกรงเหล็กนะครับ บริเวณแขนขวาทับสายไฟ สายไฟฟ้านะครับที่ต่อมาไว้ใช้กับตู้เชื่อมไฟฟ้าซึ่งได้ตัดกระแสไฟออก ก่อนที่ตำรวจจะมาถึงนะครับบริเวณแขนและมือพบร่องรอยไหม้ขนาดประมาณ ห้าเซนติเมตรครับ สองถึงสาม จุดนะครับไม่พบร่องรอยการต่อสู้ครับ หรือถูกทำร้ายแต่อย่างใดเห็นว่า เสียชีวิตเนื่องจากไฟฟ้าดูดครับจึงมอบให้ญาตินำไป บำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปนะครับ จากการสอบสวนครับนายภูวนาถเอื้อการอายุ สี่สิบแปด ปี เป็นสามีผู้เสียชีวิตทราบว่าที่เกิดเหตุเป็นร้านค้าขายเสื้อผ้ามือสองนะครับ ทำเป็นเพิงเหล็ก โครงนะครับโครงเหล็กภรรยากับตนมีลูกด้วยกันสี่คนนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมานางเพ็ญศิรินอนที่ร้านค้ากับลูกชาย คนที่สองวัยหกขวบส่วนที่เหลืออีกสามคนมานอนกับตนที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับในช่วงดึกคาดว่าภรรยาอาจจะออกมา เข้าห้องน้ำด้วยฝนตกมีความชื้นและสายไฟที่เดิน วางกับพื้นถูกประตูเหล็กหนีบไว้จึงทำให้ไฟฟ้าเกิดรั่วและดูดจนล้มลงเสียชีวิตนะ หลังจากนั้นช่วงเช้าลูกชายตื่นมาพบแม่นอนอยู่ จึงเดินเข้าไปเอามือไปจับที่ประตูเหล็ก จึงถูกไฟดูดด้วยเช่นกันนะครับแต่สะบัดหลุดออกมาได้ บาดเจ็บที่มือเล็กน้อยจึงผละออกมาเปิดประตูหน้าบ้าน วิ่งมาบอกตนให้ทราบเมื่อเข้าไปดู ก็พบว่าเสียชีวิตแล้วส่วนสายไฟฟ้าเป็นสายไฟฟ้าที่เดิน ชั่วคราวเพื่อมาเชื่อมเหล็กนะครับ ทำราวแขวนผ้าขาย
เรื่องนี้
สำหรับ การเสียชีวิตครั้งนี้สร้างความหดหู่ให้กับให้แก่ผู้ทราบข่าวเป็นอย่างมากครับเนื่องจาก
ได้ซักผ้า ดีใจ แม่แล้วว่ามาไม่
ครอบครัวมีลูกเล็กไว้ไล่เลี่ยกันถึงสี่คนนะครับ
บอกไม่ได้เล่าเลยบอกหายไปไหนวะวะ
คนแรกเป็นหญิงอายุเก้าขวบคนที่สองเป็นชายอายุหกขวบนะครับ
ผมคิดว่าจะมา
คนที่สามเป็นชายอายุสามขวบส่วนคนสุดท้ายอายุเพียง
ลองเดินมาดูสิ
หนึ่งขวบเศษครับยังไม่
หายจากบ้านน่ะเงียบขึ้นน่ะ
เลิกดูดนมแม่นะครับ ขณะเกิดเหตุร้องไห้งอแงคาดว่าจะหิวนมนะครับ
หนุ่มเอาแก้เอาขึ้นหน่อย
ซึ่งเป็นภาระของพ่อที่จะต่อสู้เลี้ยงดูลูก เล็กต่อไปทั้งสี่คนนะครับ